สวัสดีครับพบกับผมนกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไฮโลนะครับสำหรับคนงบน้อยนะ ดูจากหนึ่งแสนผมจะปั้นได้เท่าไหร่ อ่าก่อนอื่นเลยก็ใส่ ขออนุญาตคนที่เล่นใหม่นะครับ มากดที่หน้ากิจกรรม แล้วใส่โค้ด ตรงนี้นะครับ เล่นใหม่จะมีตรงนี้ขึ้นมาครับ จะได้หนึ่งแสนชิปไปเล่นกันนะครับ อ่ะไป เอ่อ ผมพูดผิดครับ <laughs> ไม่ใช่ไฮโลครับ เป็นน้ำเต้าปูปลาเดี๋ยวมาบอกสูตรได้ อืมโหลดนาน โอเค อ่ามาเล่นห้องระดับกลางนะครับ อ่า อ่า สูตรของผม เดี๋ยวผมเล่นตามละหมื่นนะ สูตรผมคือ จะเล่นอันที่คนไม่แทงกันนะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
นี่เสือ ผมว่าออกเสือนะ อ่ะ แทงไปเลย สักห้า สามหมื่นได้แค่สามหมื่น ไม่เสือก็ปูนะ ผมว่านะ ปูมาละ
ปูกุ้งไก่
นั่นไง เฮ้ย สูตรผมคือ คนไม่ค่อยแทงอะแล้วถ้าตัวคูณมันไม่ลงอะ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
มันจะออกตัวนั้นนะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ประมาณนี้ ดูตานี้ ปลาแน่นอนครับตอนนี้
ใกล้หมดเวลาแล้ว
แทงไปเลย สี่หมื่น จะหมดละแสนหนึ่ง <laughs> ปลา
ปูปลา
ได้ไงครับ เห็นปะ
น้ำเต้า
ถ้ามันไม่มีตัวคูณจะออกเห็นปะไม่ไม่ออกตัวคูณเลยอะ เห็นปะ โอเค
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ถ้าใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ติดตามกดซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไร หรืออยากให้บอกสูตรอะไรก็ ทักมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ผมว่าเสือนะ ห้าหมื่น ไม่เสือกระปูอะ สองอย่าง
น้ำเต้ากุ้งไก่
โอ้โห ไปที่นู่นเหรอกุ้ง จะหมดแล้วเนี่ย สูตรนี้มัน
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
เข้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ในตัวที่คูณมันไม่ลงอ่ะ คนไม่ค่อยแทง ตอนนี้ไม่ปลากระปูนะ เดี๋ยวผมจะแทงให้ดู แทงหมดหน้าตักเลย
ใกล้หมดเวลาแล้ว
หมดหัตถก โอ้โห ไม่แน่เอาน้ำเต้าเสือแล้วเนี่ย
น้ำเต้า น้ำเต้า
นั่นไง
เสือ
แล้วก็ประมาณนี้นะครับ สูตรก็ประมาณเนี้ย ผมกล่าวไปแล้ว ถ้าคูณลงไม่ลงไม่ได้ อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกด
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ลงเดิม